สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะมื้อนี้แม่หมูจะพาท่านผู้ชมเนาะค่ะ มารับชมแนวทางโค้งสุดท้ายแม่ใบฝันแม่นนะคะ มาเบิ่งมาฟังนำกันเนาะค่ะว่า แม่ใบจะฝันย่ำบอหรือว่าจังใดนะคะผู้ชม งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ ไปฟังนำกันค่ะ
สวัสดีครับแม่
อ่าจ้าสวัสดีสวัสดี
สุดท้ายมาถาม
ยังว่าอยู่ในครัวนะว่า
หมู่บ้านกับมาอยู่หมู่บ้านมาหาแม่อยู่
มา
สวัสดีค่
หมู่บ้าน
จ้าสวัสดีจ้า
ะ
ครับ
จ้า
ถาม เอฟ ซี ถามเขามาหลายแม่เพิ่นว่าแม่เพิ่นฝัน
ไอ้โทรมาถามเรียกน้องค่ะ
อ่า
มาไปเศร้า
อืม
ฝันย่ำบ่
อ่านคืนยางคือว่าตัวคนเป็นหลับอยู่ มาโทรว่าแท้
<laughs> เอา ตัวคันตัวถูกกับพ่อตัวอยู่ดอกแม่เนี่ย
หือ
หุ่นนะ
ตัวจนถึก
ท่านผู้ชมอืม
หกสี่
หกสี่ตรงหกสี่สี่หกคุณนะ
อืม
เอามา
โอ้
มันก็ถือเขามาถามบ่บอกเขาบ่ได้เขาหรอว่าเอ้า
อันนี้แม่
มันก็ถือเด็กดังเขาว่ากินไงเขา
บ่แม่
อืมค่ะ
ว่า
อ่า
มันดังมาแต่ไสล่ะก็เลยว่า
อ่าแต่ว่าแม่ก็ให้ตั้งแต่ตองวดพี่เนาะแม่เนาะอืม
เอ้า แม่นยังว่าฟันตองหวดเนาะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
มันซื้อมาเสียงเด้อเว้าสู่คนนี่ฟังอยู่
อ่ะซื้อลอตเตอรี่ป่ะแม่
ค่ะเห็นโทรไปบอกเมื่อคืนนี่นะคะ
อืม
ลอตเตอรี่ป่ะแม่
ซื้อลอตเตอรี่มาได้ได้ศูนย์เจ็ดสองใบได้ศูนย์แปดใบเดียว
อ่า ครับ
ยังมาเสียง
อ่า
เสียงเลยฝันว่าไปโรงเรียน
ครับโรงเรียนนี่บ่
ที่รถนั่นนั่นรถแดงคันของยาย
รถแดงรถอ๋อรถคันสีแดงรถประจำตำแหน่งใหญ่
เอ่อขี่ไปแม่นขี่ไปไปจอดไว้ไปเบิ่งเขาเล่น
<laughs> ครับ
บัดสิมาเฮียนบัดนี้เล่นมาเฮียนมันเขารถล็อกรถไว้บัดนี้
อืม อ่า
ยายเลยว่าแม่กูสิเมียผู้ใดมาล็อกรถกูถามแนวนะตำรวจตำรวจพะนะ
อืม อืม
ไผล่ะตำรวจใดยายก็เลยว่า
อืม
ดาบโดมดาบโดมพะนะเขาว่า
อืม
อืม
เลยเอิ้นหาเรามานี่ให้
มัน
บอกเรามาเคยแกมากูสิเมีย
อ่า
แต่ว่าล็อกใสแต่ว่าล็อก
ครับ
ค่ะ
จักแต่ว่าเขาล็อกรถเฮาคือเขาล็อกรถใหญ่จังซี่แหม
อืม ครับ
จ้ะ
บ่ให้ออก
อืม
นี่ เมียขึ้นมาตีหาแม่กูฝันจังซี่ว่านี่
อืม ครับ
มันจะมาบ่เบิ่งรถเจ้าของ
อ่า
ว่าก็ไปเบิ่งมันเลยเป็น ข้างหน้ามันศูนย์สี่สองเนาะสอง
ครับ
ค่ะ
สองสองนะเจ็ดศูนย์เจ็ดนะ
อืม เจ็ดศูนย์เจ็ด
อืม
เจ็ดศูนย์เจ็ดป่ะแม่
แม่นั่นเนี่ยนั่นนั่นขั้นแดงๆไปเบิ่งรถ
เอาเลขเลขอยู่วังไหน
เอาอยู่ข้างมันข้างป้ายมัน
อยู่ข้างบ่ ข้างป้ายบ่
มันมามันบ่มีบ่แม่นรถสั่งมันเฮาไปซื้อกับร้านมันมีเลยสิเป็น
จ้ะ
อันนี้ท่านผู้ชม
เบอร์โทรเขาก็บ่จักเนาะ
โอ้ค่ะ
โอ้นี่รถประจำตำแหน่ง
เอามาเบิ่งนำกันค่ะ
แม่ นั่นล่ะนั่นล่ะ
อ๋อ นี่คันสีแดงๆนี่รถแม่เพิ่นขี่ไปวัดไปว่า
เออนั่นเบิ่งรถเด็ก
โอ้ นี่มันเป็นเบอร์โทร
อันว่าเขาล็อกกันยังไง
เบอร์โทรร้านเพิ่นตัวนี้แม่
นี่นั่นล่ะ
โอ้
<laughs> เลขท้ายเจ็ดศูนย์เจ็ดผู้ใดมักเลขหน้าศูนย์สี่สอง
เออนั่นล่ะ
โอ้มันจะบ่มาเอเลืขสองสองสองนี่บ่
อ ม
ตาว่าเอาเลยว่าเอ้า
<laughs> อ่า
อืม
เขาเรียกดังเขาอะไรยาย
อ่า
เรียกดังเขาก็มีศูนย์สี่นั่นน่ะ
อ่า
สี่สองก็มีศูนย์เจ็ดก็มี
อ่า ศูนย์เจ็ดก็มี
อืม
เอานี่ท่านผู้ชมแม่ใบให้ต่องวด
ดังมาจากไสก็บ่เสร็จแล้วเนาะเฮาบ่รู้จัก
จ้ะ
นี่ท่านผู้ชมชุดที่แม่ใบให้ตั้งแต่ต่องวดนะแม่เนาะ
เนาะ เออให้จองงวดเนาะ เอาให้ซ้ำนี่เนาะ
อ่า แม่ให้เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ตั้งแต่ต่องวดเด้อท่านผู้ชมเด้อถ้าท่านไหนได้เบิ่งคลิปตั้งแต่มาหาแม่เพิ่นตั้งแต่ต่องวดคือแม่เพิ่นให้
แม่น จองงวดยังว่า
ฝันว่าจังไดก็แม่อันนี้ที่ได้เจ็ด
ฝันฝันบ้านเขาเลี้ยงเต็มทงอยู่น่ะ
อ่า
ปลามันเลยขอน
อ่า
เลยไปงุ้มงุ้มบ่มีปลาน้อย
มีแบบอืม
งุ้มขึ้นมาจับขึ้นมาจับปลาดุก
ครับ
ปลาดุกหันเปื่อย
อ่า อ่า
คือเฮาตบบน
ครับ
เอาขึ้นมาบัดนี้ก็เปื่อยเปื่อย
อ่า
โอ้ย
ก็เลยตีเป็นเจ็ดศูนย์แปดศูนย์
บ่ตีตัวเลยเจ็ดศูนย์แปดศูนย์
อืม
เอาเลยว่าเจ็ดแปดบ่บ่บ่ผู้ใดซื้อก็ซื้อรถแล้วตีได้ซ้ำนี้
อืม อ่า ครับ
ค่ะ
บ่ซื้อ
ให้แค่เจ็ดศูนย์แปดศูนย์นะคะ
อื่น บ่หมดก็สิบ่หมดหลายคันถือกัน
ลอตเตอรี่ซื้อตัวไหนก่อนที่เสียงฝันนะแม่
เออศูนย์แปดกับศูนย์เจ็ดแต่ตอนนี้
สามตัวไหมสามตัว
อันอันเจ็ดศูนย์เจ็ด
ตรงกับทะเบียนรถเลยบ่
แม่น
ตรงกับเลขเบอร์
ตัวได้อันน่ะ
เบอร์รถนี่เลย
เออ
โอ
ตัวได้อันอันนี้ศูนย์แปดนี่อันอันหนึ่งใบหนึ่งซื้อสามใบอันนั้นได้สองใบ
้ ครับ อืม โอ้ได้เจ็ดศูนย์เจ็ดเลย
นี่อัน
เอาสามตัวเจ็ดศูนย์เจ็ดท่านผู้ชมอ่า
กับศูนย์แปดได้เท่านั้นซื้อมานะ
มันจะบอกตัวข้างหน้าป่ะแม่ศูนย์สี่สองป่ะ
จักว่า
อ่าเอาผู้ใดมักศูนย์สี่สองเลยพี่น้องเด้อแต่ว่าตัวแม่เพิ่นเน้น
มันถือเรียกเขาเจ้าเนาะ
เอ่อตัวแม่เพิ่นเน้นคือ
ซ้ำนี่ซ้ำนี่
เจ็ด
ได้
ศูนย์เจ็ดได้อพี่น้องแม่เพิ่นเสี่ยงลอตเตอรี่ตัวนี้
อืม
แต่ว่าแม่เพิ่นว่าเลขอยู่รถนะเอาศูนย์สี่สองตัวนี้ตัวร่อง
ได้แต่ว่าโว้ย สิซื้อหมดมีเด้อตัวนี้
เอาศูนย์สี่สองอ่ะ
โอ้ มักคักแมันบ่แม่
เอามันมีเลยว่ะแม่
โอ
มัน้มีอยู่รถเด้
อ่า
ค่ะ
ยืนมายังบ่เช้ามึงซื้อแม่นตัวนี้ว่าเด้อบ่ซื้อตัวใด
อ่า คนโทรมาถามคนแม่คนโทรมาถามหลายบ่
ทุ่มหมดมีเลย
ตาย
อืมอันนี้บ่มีอย่างนี้แม่เอฟ
อืม
ซี เพิ่นว่าไปหาแม่ใบนี่เด้อโค้งสุดท้ายไปไปถามแม่เพิ่นแหน่เพิ่นฝันย้ำบ่
คนปฏิว่าแม่นบ่เอาเลขเขาเจ้าบ่เด้อดอกเลขฝันหั่นดอก
อืม
ค่ะ
อ่าท่านผู้ชม
แม่ให้
บ่ได้
บ่ได้
ต่องวดเลยนะคะ
ตีไปอยู่ได้
บ่ได้
คุณผู้ชม
ตีได้ซ้ำนี่
เอาเลขไผเด้อว่าซั่นแม่เพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ
<laughs> อืม
อันนี้แม่เพิ่นให้บ่าวเฒ่าตั้งแต่ต้องงวดแล้ว
เนี่ยฝันต้องงวดเนาะก็เลยเว้าเลยเนาะ
อืม ครับอืมมื้อวานก็มาหาแม่เพิ่นอยู่แม่เพิ่นไปซอยไปเฮ็ดบุญอยู่วัดผมก็ไป
ไปขี่รถอ้อมโบสถ์อยู่สอง
นี่
เอาแม่เพิ่นเน้นตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อ
เที่ยรถ สองรอบค่ะแม่
นะครับ
อืม
<laughs> เห็นจุดเจ็ดแล้วเนาะ
แต่ว่าเลขเพิ่นจะเป็นเบอร์โทร ศูนย์ สี่ สอง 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 เจ็ดศูนย์เจ็ด
เออ
แต่ว่าสอง สอง สองแม่เพิ่นว่าบ่เอาแต่ตัวหน้ากับตัวท้ายเท่านั้น
อืม
อ่าฝันว่าเข้าเจ้ามาล็อกรถ
เออ
ตำรวจจับพร้อมบ่แม่
แม่นจับรถแล้วล็อก
<laughs> ตำรวจจับรถล็อกอืม
คือแบบเฮาจอดบ่ถือข้างสิล่ะติเขาว่า
แม่เพิ่นว่าทุ่มเลยตัวนี้เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนี่
<laughs> มักตัวนี้เนาะ
มักตัวนี้
อืม
ตะกี้ยายเน้นให้เด้นว่า
แม่น
จ้ะ
บัดมาฝันเกี่ยวรถได้เนี่ยมันเน้นพี่เด้มัน
เน้นตัวใดแม่
ยายเน้นเอาไหม
เน้นตัวนี้วะ
ค่ะ
แม่น
อ่า
ยายเลยมาเน้นตัวนี้
สั่งวงกลมตัวนี้
มันมันอยู่รถเจ้าของ
ตัวนี้ตัวร่องไม่พี่น้องเด้อ
ค่ะ
อืม
นี่ครับ
มันอยู่รถเจ้าของก็เลยมักแฮง
ศูนย์สี่สองห้าผู้มักดอก
แม่น
ตรงกับเบ้าเถาฝันได้ฝันว่าผู้ยิ่งเอาเงินมาให้เศร้าบาทเนี่ยผมก็ตีสอง
ที่
สี่สองศูนย์
ที่สองศูนย์เดียว
เข้ากันคัก
อ่า
คือขัดเข้ากันแท้
นี่
ค่ะ
ฝันมือขึ้นนี่นะครับผู้ยิ่งผู้งามงามเอาเงินมาให้ ถ้าเอาให้เพิ่นแบ่งเศร้า
ก็ได้ก็ถ่ายย่านยายซื้อตัวใดซื้อสองตัวก็วาจั่งซี้ล่ะเนาะ
อืม
ได้ก็ได้บ่ได้ก็แล้วไปเฮาบ่ได้
เจ็ดศูนย์กับแปด
ค่ะ
มีเงินได้จ้อยเนาะ
ศูนย์เท่านั้นเล่นบ่โอ
แม่น้
มักเลยแม่นบ่แม่
พอจะตื่นมาโอ้คือมาตรง
มักตัวพี่แห้ง
อ่า
จูมีอะไรซื้อรถเด้อหั่นดอก
ค่ะ
อ่า
เขาโทรซื้อ บ่ได้
เจ็ดศูนย์
เขาบ่ขาย
แม่นครับมันเต็มแล้ว
บ่แม่นจริงเขาบ่ขายเลย
อ่าเขารับ
แม่น
เอาท่านผู้ชม
เขาบ่รับ
นะครับผู้ใดมักน้ำแม่ใบ
เลขคือเลขจานดีดังว่าซั่นเขาว่าดัง
อ่าแมนครับ
ค่ะ
ไสล่ะก็ว่าซั่นแหล้วเนาะ
อ่า เลขพระเจ้าคนดังมากตัวนี้เจ็ดศูนย์แปดศูนย์สี่ศูนย์ ท่านผู้ชม
ที่
แต่ว่าเจ็ดศูนย์กับแปดศูนย์นี่แม่ใบให้เบ้าเถาตั้งแต่มาหาตองวดนะพี่น้องเด้อเพราะว่าเลขแม่ อ่างวดที่แล้วนี่เห็นบ่ครับแม่เพิ่นเน้นให้ตัวนี้เลยท่านผู้ชม
หนึ่ง
เพิ่นว่าถ้า บ่ถูกนี่บ่ต้องมาหาเด้อเมื่อกี้เพิ่นว่างวดเมื่อกี้นี่เพิ่นก็เน้นว่าถ้ามันออก จะออกหกสี่ หกสี่ สี่หกนี่แม่เพิ่นว่าถ้ามันออกคือตัวนี้เห็นบ่ครับบ่าวเฒ่าติ๊กตั้งแต่มือมาหามืองวดที่แล้ว
อืม
หกสี่แม่เพิ่นว่า หกสามบ่ออกถ้าออกคือหกสี่มันก็มาสี่หกนะครับสี่สี่หกบน หน่อยครูบ่ครับงวดนี้แม่เพิ่นให้เจ็ดศูนย์แปดศูนย์
ซื้อเท่านั้น
แค่นี้นะครับแต่ว่ามีตัวร่องแม่เพิ่นว่าเอาหามันออกตัวข้างหน้า
อืมซื้อเท่านั้น มันอยู่รถเขาเนาะมันอยู่รถทางฝันซื่อๆก็เลยบ่เขาเจ้านั่นซื่อ
อ่า ครับฝันเกี่ยวกับรถนะแม่เนาะ
อืม
ผู้ใดมักตัวนี้ก็
สิออกมาเอารถขี่มาเรือนจั่งใดว่าตำรวจ
อืม
อันนี้ก็ตรงกับของบ่าวเฒ่าทั้งสามตัวเลยเนาะ
ล็อกหั้นนะ
ศูนย์สี่สอง <laughs> ค่ะ
ที่ อืม
อืม
เอาท่านผู้ชมนะครับ
เจ้ามาเบิ่งรถแหมเขาล็อก
อืม
อืม
รถคันนี้เจ้าเลยมาเบิ่งอ้าวมันก็ถูกเลขกูกูซื้อหมดเมียว่าซั่นเว้ากับเขาว่า
อืม อ่า
ค่ะ
ว่าไปซื้อแท้ๆบ่ได้จ้อย
ลอตเตอรี่แม่กาย
นะ
เจ็ดศูนย์เจ็ดบ่ลอตเตอรี่ที่ใด
แม่น แม่นได้ใบหนึ่ง
โอ้ครับผมอืม
บัดนี้ศูนย์เจ็ดศูนย์นั่นใบหนึ่ง
ครับ
ได้เท่านั้นอย่างละใบ
ได้เท่านี้ย่างละใบอืมเอา
อืม แล้วศูนย์แปดได้ใบเดียว เขาเอาหมดแล้ว
ศูนย์แปดได้ใบเดียว โอ้
เลขดังว่าซั่นเขาเจ้าว่า
เออ
โอ้ยห่ามึงเอ้ย
เอานะพี่น้องนะแม่คนย้ำโค้งสุดท้ายแล้วนะครับแต่ว่าแม่คนว่าบ่ได้เอาเลขไผมาเด้อพี่น้องเด้อนะครับมันอาจจะไปตรงตรงกันเนาะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าแม่เพิ่นให้ตั้งแต่ตองวดตั้งแต่มาเพิ่นฝันว่า
ค่ะ
ไปหน้าเขาเต็มหน้าแล้วก็เป็นร่องมีแต่ปลาดุกแม่เพิ่นว่าปลาดุกเต็ม เออ
มันหลายเนาะจับขึ้นมาตัวใดไม่ตายแหมจับขึ้นมาไปได้ก็ตายเอ้า
มันหลาย เออ เพิ่นก็เลยตีเป็นปลาเป็นเจ็ดเป็นแปดเจ็ดศูนย์แปดศูนย์อืม
ได้ตีแปดศูนย์ ถ้าดูผิดนั่นเนาะ เลยตีได้จำนั่นได้ป่า
ครับผม
เจ็ดศูนย์แปดศูนย์มันตายก็ตีตีได้
อ่า
แต่มันยืนอยู่ยันยันตีเจ็ดแปดอยู่
อืม <laughs> เออ
<laughs> ปลาเป็นปลาตาย แต่ว่าปลามันมีแต่เจ็ดกับแปดนี่เนาะ
ครับ
จ้ะ
แต่ว่าบ่เอา
ถ้าปลาดุกนี่มัน
เป็นแปด
เป็นแปดมันบ่มีเจ็ด
บ่
อ่า แต่พอเรามาเสียงเสียงฝันก็เลยมั่นใจตัวนี้เลยบ่แม่
อันนี้ แม่น
เจ็ดศูนย์
ได้บอกเขา
อืม
แต่เต้พะนะ เขาจะว่า
อืม
ถือกับเลขดังเด้อแม่เอ้ยอย่าคิดว่าสิได้พะนะว่า
อ่า
ก็บ่ทันซื้ออีหลีเด้
อ่าเอา
ได้แต่ลอตเตอรี่
ค่ะ
แม่เพิ่นได้ลอตเตอรี่นะครับได้เจ็ดศูนย์เจ็ดนี่แหละครับ แล้วก็ฝันเกี่ยวกับรถ
คันคันมันออกกัน
อืม
บ่ออกลอตเตอรี่ไปออกอันนั้นก็บ่ได้เดะบุญเนาะ
<laughs> เอา
บางหันยายได้หลายเดะสี่หกหกสี่น่ะ
แม่นบ่แม่เ
อืม
มัน
ออ
ค่ะ
ไปออกบุญเห็นไป
อ่า
โอ้ค่ะ
แม่เน้นเน้นนี่เล่นบ่
แม่น
เน้นเจ็ดศูนย์
เน้นใส่รถเจ้าของเลย
แม่เพิ่นเน้นเจ็ดศูนย์ครับแม่เพิ่นเสี่ยงฝันลอตเตอรี่คือเพิ่นได้เจ็ดศูนย์เจ็ดนะครับ
อืม
แล้วเพิ่นฝันว่า
คันบ่ว่า อั่นตำรวจล็อกรถนั่นติ
อ่า
บ่ได้มักคักปานนี้
อ่า ล็อก
ล็อกมันล็อกรถคันนี้
เขาเจ้าล็อกใส่แล้วแม่เพิ่นว่า ตาเลขหน้านี่ศูนย์สี่สองก็งามนี่แม่
ก็ถือ
ตัวนี้บ่ได้นี่แม่นี่ศูนย์สี่สองนี่ศูนย์สี่สองสี่สองท่านผู้ชม ครับในงวดที่แล้ว
นั่นล่ะเลยบอกมันไปว่ายายอันทางหน้าก็ไปถูกเลขอัน
เลขดัง
ดังเขาเด้พะนะมันว่า
เออ มันมี มีศูนย์สี่เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ตัวแม่
ติ
อืม ครับผม
โอ๊ย
เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับ เอามาหาแม่เพิ่นแล้วนะครับ ฝันโค้งสุดท้ายฝันดีครับแม่เพิ่นว่า เขาล็อกแล้วตำรวจมาล็อกรถไว้แล้ว
อย่าถืออย่าด่ากันเด้อมันได้ส่ำนี้ล่ะ
<laughs> อ่า ว่าเป็นอย่าง
ค่ะ
มันสองตัวหนึ่ง
แม่พี่ไดเอฟซีเพิ่นบอกมาหา
อืม
นะครับผม เอากะขอบคุณแม่ใบนะแม่เนาะให้ได้โชค
อืม จ้ะ
ค่ะ
จ้ะ
นะครับผม มาศูนย์เจ็ดล่างนี่แหละ
<laughs> เนาะ
<laughs> จะได้ลอตเตอรี่แล้วแม่เนาะ
แม่น
เอาพอกันคลิปหน้าท่านผู้ชม
จ้ะ
ครับโชคดีสวัสดี
ค่ะ ขอบคุณค่ะแม่ใบ
จ้าสวัสดี
ครับขอบคุณครับแม่
ค่ะ
จ้า
สวัสดีครับ
พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ